นี
เฮ้ยนุกในอ่นาคตเฮ้ย เราว่าเราเป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละ ผมว่ามันดีแล้วอะไรประมาณเนี้ยคือตอนนี้สถานะนุกกับปายคือมากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟนมากกว่าทุกอย่างเลย
ค่ะ
มันอธิบายไม่ได้
อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเราร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันน่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ปายกับนุกนี่มันเป็นมากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟน แต่มันก็คือความรักที่มันมีมอบให้กัน เราสองคนผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะๆเยอะมากครับ นุกเป็นคนที่ ข้างนอกอาจจะดูร่าเริงสดใสแต่บางครั้ง เคยเห็น moment ที่เขาไปแอบร้องไห้คนเดียวในห้องด้วย เราสองคนมันก็เป็นมากกว่า คำว่าเพื่อนแล้วครับ วันนี้ได้จับมือกันเดิน วันข้างหน้า ก็อยากจะจับมือกันเดินอยากผ่านไปทุกๆอย่างไปพร้อมๆกัน ไม่ได้ในฐานะ ฐานะเพื่อนสนิทแล้วก็มิตรภาพที่ดีๆ แต่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเป็นแรง support ต่อกัน เหมือนไปกับนุกอะ แค่มองตากันปุ๊บมันก็รู้แล้วว่า อ่ะคิดอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ต้องพูดเยอะ
ล่าไปสิเฮ็ดอิหยังสินุกก็สิ ให้เกียรตินุกก็สิฟังก่อนว่าสิเฮ็ดหยังก็ให้ไปออกความคิดก่อนจังซี่นะ ก็เหมือนกับปายเขาเป็นผัวนุกอะครับ <laughs> ยิ่งเป็นช้างเท้าหน้าเนาะให้ปายเป็นช้างเท้าหน้านุกเป็นช้างเท้าหลังอะไรประมาณนี้
โอ้
รักมากรักมากเพื่อนคนนี้ครับอย่างที่นุกบอกนั่นแหละ นะฮะ ว่านุกจะไม่มีวันปล่อยมือเพื่อนคนนี้นะครับผม ก็ไม่รู้แหละอนาคตอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นแฟน หรืออาจจะเป็นแค่คนรู้จักหรืออาจจะได้แยกทางกัน ความทรงจำ มันไม่ได้หรอกครับ ที่จะทำให้ลืมเพื่อนคนนี้ทำให้ลืมคนคนนี้นะครับ มันวิเศษจริงๆครับรักมากครับอีกคนหนึ่งที่นุกรักมาก
นุกธนดลคือเพื่อนคนหนึ่งที่รักมากที่สุด เป็นคนที่ คอยผลักดันปายมาตั้งแต่ก้าวแรกของการขึ้นเวที คอยให้กำลังใจฝึกสอนร้องเพลง เป็นคุณครูคนแรก เป็นคนแรกที่ทำให้ปายกล้าจับไมค์ร้องเพลง แล้วก็เป็นคนที่คอยสอน ปายทั้งในการหน้าเวทีเราจะต้องทักทายอย่างนี้นะปายมันเป็นอย่างนี้บนเวที แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เป็นคนที่ ถือว่าเป็นแบบอย่างในชีวิตของปายคนหนึ่งเลย คือเขาไม่เคยลืมว่า เขามายืนอยู่จุดนี้เขาจะต้องการอะไร เพื่อต้องการให้ครอบครัวสุขสบาย แล้วก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขา ผลักดันทุกคนเลยพี่ ทั้งในค่าย แล้วก็พี่ๆทุกคนในเครือ ทั้งในครอบครัวเขาคือ ทุกคนแต่ไม่เปรียบเสมือนของปายเขาคือฮีโร่เขาคือฮีโร่คือเพื่อนที่ผมรักมากที่สุดครับ
ก็ต้องขอบคุณปายมากๆถ้าไม่มีปายเข้ามาในชีวิตนุกคือนุกจะพูดตลอดเลยว่าปายเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวที่มาเติมเต็มในชีวิตนุก อันนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปาย กล้าพูดเลยว่าคงจะไม่มีนุกธนดลหรอก หรืออาจจะมีอยู่แต่พี่ๆอาจจะไม่รู้จักหรอก อ่ะ
โอเค
เป็นเขินซะแล้ว
สำหรับนุกธนดลคือ my safe zone คือเป็น คนที่สามารถพูดได้ ทุกๆเรื่อง ก็คือคนที่สามารถพูดได้ทุกเรื่องไม่ว่าวันนี้เราจะเจอดราม่ามามากแค่ไหนไม่ว่าเราจะเสียใจเรื่องอะไร ก็ยังจะมีเพื่อนคนนี้หรือว่าเพื่อนคนนี้คอยรับฟัง ครับผมสำหรับปายเขาคือ safe zone ครับผมขอบคุณครับ
สำหรับสถานะของเราตอนนี้อยู่ในสถานะยังไงครับ เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด
นุกกับปายตอนนี้พวกเราอยู่ด้วยกันมากตอนยังไม่ดังตอนดังแล้วก็ตอนถึงปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมากอยู่ด้วยกันทุกเวลาไปกินข้าวไปนั่นไปด้วยกันตลอดก็เลยมาคิดดูมันไม่ใช่เพื่อนแล้วคือมันจะเป็นกึ่งกลางระหว่างเพื่อนและแฟนมันก็หาคำแล้วก็หานิยามไม่ได้ก็เลยเอาเพื่อนเลยแล้วกันเราเป็นทุกอย่างให้กันและกัน
ตั้งแต่ทุกข์ยากแล้วก็มาจนวันที่เราก็ถือว่า มาอีกระดับหนึ่งเพื่อนอาจจะอยู่แค่เวลาที่เราสนุกแต่พอมาถึงในสถานะเพื่อนมันอยู่ในทุกช่วงเวลาสุขเศร้าเสียใจ
เราบางครั้งเราไม่ได้อาจจะไม่ได้พูดเป็นคำพูดหรอกเราแค่มองตาแล้วก็กูว่ารู้นะผมรู้นะว่าคุณไม่สบายใจอะไรเงี้ยมีอะไรก็พูดได้แค่เราได้มานั่งอยู่ใกล้ๆกันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกำลังใจให้กันมากแล้ว
มันเป็นความใส่ใจอย่างหนึ่งมากกว่าครับเรานั่งกินข้าวด้วยกันสองคนนุกก็เดินไปหยิบน้ำมากินแล้วมันเป็นอะไรที่
คือมันรู้ไง
มันรู้ว่าชอบกินโค้กก็หยิบโค้กกับน้ำเปล่ามาให้ไปสองขวด
มากกว่าคู่จิ้น แล้วก็จริงๆอะนุกอยากจะใช้คำว่ามากกว่าคู่จริงด้วยซ้ำเพราะว่าเรามันเป็นทุกอย่างให้กันและกันจริงๆเวลาเราเล่นบนเวทีเนี่ยนุกอยากจะบอกเลยอันนี้นุกพูดตรงๆเลยว่า เราไม่เคยเฟก เราไม่เคยอาจจะมีบางสคริปต์ว่าอ่ะเราจะต้องมีสคริปต์นะเดินผ่านตรงนั้นตรงนี้ แต่สคริปต์เวลาที่เราพูดถึงกันเวลาที่เราหยอกล้อกันอย่างเงี้ยเราไม่มีสคริปต์เลย
อ่า ใช่
เราจะเล่นตามจิตวิญญาณและใช้ออกจากใจ
อ่า
เท่านั้นนะครับก็ เรารู้ทุกอย่างมองตาก็รู้แล้วว่าคุณคิดอะไรผมคิดอะไรอะไรเงี้ยก็เลยเป็นทุกอย่างให้กันและกัน
ใช่
ไม่อาจจะเสียเธอไปได้เลย